ครับพ่อหมอแม่หมอมาทางนี้นะครับมาฝึกอ่านอักษรรูนกันนะครับพอดีวันนี้มีเดินทางไปอุทยานแห่งชาติแจ้ซ้อนนะเดี๋ยวนะครับจะเสี่ยงหยิบรูนขึ้นมา2อักษรเพื่อดูสถานการณ์ทั่วๆไปนะครับว่าเป็นเช่นไรนะครับ ได้เป็นอิซากับไอวาตนะครับ ในสถานการณ์ของการเดินทางนะเพราะฉะนั้น keyword ของเราคือ การเดินทางเนาะสภาพแวดล้อมในการเดินทางการเดินทางมีองค์ประกอบอะไรบ้างเป็นสิ่งที่หมอดูนะครับนักพยากรณ์ทุกคนต้องคิดอย่าหลุดธีมอย่าหลุด keyword เนาะ เพราะฉะนั้นสภาพแวดล้อมของการเดินทางอิซามันแน่นอนอยู่แล้วนะอาจจะมีความ เชื่องช้านะครับหรือเป็นกิจกรรมเบาๆกิจกรรมที่เชื่องช้าก็มีความเป็นไปได้นะครับเพราะว่าวันนี้กิจกรรมที่ไปเนี่ยจะเป็นเกี่ยวกับ ฝึกปราณฝึกสมาธินะครับตัวอิซากำลังแทนสถานการณ์ของการฝึกปราณฝึกสมาธิธาตุน้ำถูกต้องนะครับอันนี้ในส่วนตัวนะ ส่วนไอวัตนะครับ น่าจะหมายถึง ต้นไม้ใหญ่นะครับหรือ การถือกำเนิดเกิดใหม่การ ชำระล้างบางสิ่งบางอย่างนะครับรูนไอวัตเนี่ยบอกแล้วว่าเวลาขึ้นกับรูนอะไรนะครับความหมายจะเป็นไปในทิศทางที่สอดคล้องกันนะคือจะเป็นลิงก์กับรูนอื่นที่อยู่ข้างๆเสมอนะครับที่ทางตรงนี้นะครับถูกตีความว่าเป็นสถานการณ์ที่ดีๆนะครับเป็นความสงบเป็นความร่มเย็นเป็นพลังงานใหม่ๆที่จะได้รับนะครับจากพลังของรูนนั่นเองนะครับก็ถือว่าเป็นสถานการณ์ที่ ดีอีกหนึ่งวันนั่นเองนะครับ เหมือนเดิมนะครับใครสนใจที่จะศึกษาอักษรรูนด้วยตนเองนะครับ นะสั่งซื้อเซตหนังสือเซตนี้ไปเลยนะครับแนะนำนะครับมีชุดวิดีโอปรับพื้นฐานทำความเข้าใจเบื้องต้นนะใช้ดูประกอบกับการอ่านได้อีกด้วยนะครับฝึกและเรียนรู้ด้วยตนเองนะหรือใครสนใจจะมาเรียนกับอาจารย์ตอนนี้เปิดคอร์สที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับวันที่ 18 ถึง 19 ตุลาคม 2568 นี้นะครับสอบถามรายละเอียดนะครับทักแชทนะครับดูกำหนดการต่างๆนะครับแล้วก็ดูความเหมาะสมของตัวเองถ้าสะดวกในการเดินทางก็เรียนเชิญนะครับเดี๋ยวเจอกัน